ระบบน้ำเหลืองมันก็คือระบบที่ทำหน้าที่ในการรวบรวมของเหลวจากเนื้อเยื่อนะคะ แล้วก็ส่งกลับไปยังหลอดเลือดนะคะ หลอดเลือดดำนะคะ ก็คือส่งกลับไปแถวๆนี้นะคะ ถ้านะคะ ใน ไหปลาร้าเรานะคะ ก็คือมีหลอดเลือดดำใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ไหลกลับเข้าไปสู่หัวใจ แล้วก็ไปฟอกใหม่ ของเหลวที่สะสมพอมันเข้าสู่ระบบ น้ำเหลือง เราก็จะเรียกมันว่าน้ำเหลืองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งระบบน้ำเหลืองก็ทำหน้าที่เป็นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นระบบหลักๆ สรุปหน้าที่หน้าที่ที่หนึ่งก็คือระบายของเหลวส่วนเกินจากช่องว่างระหว่างเซลล์ ก็คือเลือดเรามันบีบ บีบเลือดออกไปใช่ไหมคะ ขับออกไปจากหลอดเลือดฝอย แล้วก็ไปเลี้ยงเซลล์ ซึ่งตอนที่มันจะไปเลี้ยงเซลล์มันต้องผ่านนะคะ ช่องว่างระหว่างเซลล์ ซึ่งมันก็จะมีน้ำเจ้าถิ่นอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วพอเซลล์เราใช้งานเสร็จใช่ไหม มันก็คาย ของเหลวเข้ามาสู่ช่องว่างระหว่างเซลล์นะคะ แล้วก็ระบบน้ำเหลืองเนี่ยก็ต้องดูดนะคะ น้ำ อ่า ดูดน้ำหรือของเหลวที่เหลือเนี่ยค่ะ กลับเข้าสู่ระบบน้ำเหลืองนะคะ อันนี้คือหน้าที่หลักๆของมันเลยนะคะ มันจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ถ้ามันระบายของเหลวได้ดีนะคะ ร่างกายเราก็ไม่บวมนะคะ ต่อไปอันที่สองนะปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคนะคะ โดยเรามีเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวมันมีหลายตัวเนาะ แต่ตัวเด่นๆที่อยู่ในระบบน้ำเหลือง น้ำเหลืองของเราก็คือลิมโฟไซต์นะคะ ลิมโฟไซต์เนี่ยทำทั้งฆ่าเชื้อโรคทั้งฆ่ามะเร็งนะคะ และสามก็คือเป็นที่เก็บสำรอง เซลล์เม็ดเลือดขาวชื่อลิมโฟไซต์นะคะ ซึ่งมีเป็นล้านๆตัวเลยอยู่ในร่างกายนะคะ จำได้ไหมที่เราคุยกันนั้นมันเหมือนเป็นกองทัพทหารอะรอเลยนะคะ รอเชื้อโรคบุกนะคะ เชื้อโรคบุกมาเมื่อไหร่มันออกไปสู้ได้ทันทีนะคะ แล้วก็ขนส่งอาหารโดยการดูดซับไขมันจากลำไส้เล็กเรียกว่าคลายนะคะ หรือบางทีเขาเรียกว่าคลายลายนะคะ ก็คือถูกขนส่งไปยังระบบเลือดนะคะ แล้วก็เป็นช่องทางการไหลเวียนของของเหลว ก็คือน้ำเหลืองเรานี่แหละนะคะ ท่อเราก็มีท่อน้ำเหลืองใช่ไหม รับ รับน้ำเหลืองเสร็จก็ไหลไปนะคะ ก็คือทำหน้าที่เป็น เป็นเหมือนถนนอะเป็นเหมือนช่อง เหมือน เหมือนท่อช่องทางให้มันไหลนะคะ แล้วก็ ทำหน้าที่ในการกรองเชื้อโรค แล้วก็ตอบสนองทางภูมิคุ้มกันเมื่อเชื้อโรคเข้ามาในระบบใช่ไหม มันก็จะโดนกรองอยู่ที่ต่อมน้ำเหลืองนะ ซึ่งในต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะมีลิมโฟไซต์นะคะ ลิมโฟไซต์จริงๆมันอยู่ทั่วระบบเนาะ แต่ว่าที่ที่มันจะไปฆ่าเชื้อโรคก็คือในต่อมน้ำเหลือง เพราะมันเหมือนเป็น เป็นแบบแดนกักกันน่ะ ก็คือทำให้เชื้อโรคมันหลงออกไปไม่ได้ แล้วพอมันออกไปไม่ได้มันก็ฆ่ากันอยู่ในนั้นนะคะ จนเชื้อโรคตายอย่างเงี้ยค่ะ พอเชื้อโรคตายมันก็ส่งข่าวไปบอกลิมโฟไซต์พวกของมันว่า เนี่ยฉันเจอเชื้อโรคนะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ มันมีคุณสมบัติอย่างนี้ ถ้าจะฆ่ามันต้องใช้วิธีนี้เป็นวิธีฆ่ามันที่เร็วที่สุดอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนสั่งให้ลิมโฟไซต์เนี่ยตัวอื่นผลิตอาวุธรอฆ่าเชื้อโรคตัวนี้ เพื่อที่เชื้อโรคตัวนี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ร่างกายเราเคยเจอมาแล้วไง แล้วเราก็เลยฆ่ามันได้ไว อันนี้เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันนะคะ พูดง่ายคือภูมิคุ้มกันก็คือเป็นความสามารถของ ลิมโฟไซต์อ่ะที่มันจดจำว่าเชื้อโรคตัวนี้มันคืออะไรนะคะ เชื้อโรคมันมีคุณสมบัติยังไง แล้วถ้าหากจะฆ่าเชื้อโรคตัวนี้นะจะฆ่าโดยวิธีไหนถึงไวที่สุดนะคะวิธีการฆ่าของมันเนี่ยเราเรียกว่าแอนติบอดีนะคะก็คือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะวันนั้นมีคนถามเนาะว่าไอ้ chyli หรือไอ้ตัวที่มันดูดจากลำไส้เล็กเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะจะอธิบายให้เพิ่มเติมเนาะเผื่อใครไม่เห็นภาพก็คือ นอกจากระบบน้ำเหลืองของเราเนี่ยจะทำหน้าที่รับของเหลวส่วนเกินจากรอบๆเซลล์ใช่ไหมมาส่งที่หัวใจนะคะมันยังทำหน้าที่ในการดูดซับไขมันนะคะจากลำไส้เล็ก เพราะว่า ลำไส้เล็กเนี่ยนะคะมันทำหน้าที่ในการดูดซับอาหารใช่ไหมใครนึกไม่ออกนึกถึงเวลาเรากินอาหารเข้าไปใช่ไหมอาหารก็ไปอยู่ที่กระเพาะอาหารเราในกระเพาะอาหารก็จะมีการผลิตกรดนะคะที่มันมีความเข้มข้นสูงมากใครนึกไม่ออกก็นึกถึงตอนอ้วกออกอ่ะมันแสบคอมากใช่ไหมมันแบบมีความเปรี้ยวๆอะค่ะก็คือไอ้กรดเนี้ยค่ะร่างกายเราผลิตอยู่ในกระเพาะอาหารเพื่อที่จะย่อยอาหารย่อยเนื้อย่อยอะไรต่างๆที่เรากินอ่ะให้มันมีขนาดเล็กลงนะคะพอมันมีขนาดเล็กลงใช่ไหม ก็จะโดนส่งต่อไปยังลำไส้เล็กนะลำไส้เล็กก็ย่อยมันต่อนะคะย่อยให้มันมีขนาดเล็กที่สุดนะคะเพื่อที่ลำไส้เล็กจะดูดซับสารอาหารไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่ต่างๆนะคะแต่ทีเนี้ยไขมันอ่ะมันย่อยยังไงมันก็ยังมีขนาดใหญ่กว่าทำให้ลำไส้เล็กของเราอะค่ะไม่สามารถที่จะดูดซึมนะคะไขมันพวกเนี้ย เข้าสู่ระบบเลือดได้เองเนี่ย เราก็เลยมีซึ่งไอในแท่งๆเนี่ยค่ะด้านในจะมีหลอดน้ำเหลืองอยู่นะคะเป็นหลอดน้ำเหลืองฝอยนะคะมันก็จะดูดซับไขมันนะคะมันก็จะทะลุเข้ามาในในไอ้แท่งแรงแบมเนี่ยนะคะมันก็จะดูดซับเข้ามานะคะคือจะดูดไขมันเข้ามาในนี้ก็จะมีท่อหลอดน้ำเหลืองนี่ค่ะคอยดูดพอมันดูดเข้ามานะคะ ก็จะลำเลียงสู่ท่อน้ำเหลืองนะคะแล้วก็ไปที่ cisterna chyli นะคะก็คือเป็นต่อมน้ำเหลืองขนาดใหญ่นะคะต่อมอันนี้เราพูดถึงต่อมนะเราไม่ได้พูดถึงอวัยวะน้ำเหลืองนะ จะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะซึ่งอยู่ในในช่องท้องเรานะคะอยู่ประมาณ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นะ